สวัสดีครับ เรื่องเล่าของลุงเล่าเรื่องวันนี้นะครับ เราจะพาไปที่ชิราคาวาโกะนะครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วเนาะเป็น สถานที่ที่มีชื่อเสียงมากนะครับ เรานั่งรถบัสจากทาคายาม่านะครับไปชิราคาวาโกะนะครับใช้เวลา ห้าสิบ นาทีนะครับ ซึ่งระหว่างทางก็ หิมะตกเยอะมากนะครับ แล้วก็ตกตลอดนะครับ แล้วก็มันแอบมีฝนเล็กๆนะครับทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันจะเดินแล้วมันจะไม่ฟูเนาะหิมะมันจะไม่ฟูแต่ว่ามาแล้วฮะก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ มีฝนตกปรอยๆ แล้วก็มีหิมะลงด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชิราคาวาโกะนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่ หิมะกำลังตกเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีเรื่องของฝนเล็กๆนะครับ
สำหรับชิราคาวาโกะนะครับเป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่ในจังหวัดกิฟุนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องบ้านสไตล์กัสโซสึคุรินะครับที่มีหลังคาทรงสามเหลี่ยมคล้ายพนมมือนะครับเพื่อให้หิมะตกมาแล้วก็มันจะไม่ได้ทับถมนะครับมันก็จะตกลงข้างล่างได้ง่ายนะครับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกนะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับผม สำหรับการมาที่ชิราคาวาโกะนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองสำหรับผมแล้วนะครับผมเคยมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งช่วงนั้นก่อนโควิดเนาะ ก็แต่ว่าไม่ได้หิมะฟูขนาดนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ยังไม่ฟูเท่าไหร่นะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับฝนมันตกฮะ เราก็เลยแวะกินข้าวกันก่อนนะครับก็ที่นั่นก็จะมีร้านอาหารนะครับก็จะเริ่มเปิด นะครับช่วงประมาณ สิบโมง นะครับ ก็เบียร์แต่เช้าเลยนะฮะ ใครมาที่ชิราคาวาโกะนะครับก็อย่าพลาดไฮไลท์ต่างๆนะครับมีประมาณหกที่นะครับก็คือหนึ่งจุดชมวิวชิโรยามะนะครับก็จะเป็นจุดชมวิว Bird Eye View นะเดี๋ยวเราก็จะผ่านเหมือนกันครับอันที่สองคือบ้านวาดะนะครับอันที่สามบ้านโทยามะนะครับอันที่สี่พิพิธภัณฑ์หมู่บ้านโบราณนะครับอันที่ห้าวัดเมียวเซนจินะครับแล้วก็อันที่หกนะครับตลาดท้องถิ่นนะครับก็ไปหาอะไรกินได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นวัดเมียวเซนจินะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับที่นี่ก็เดินได้ทั้งวันนะครับถ้าอากาศดีๆนะครับจริงๆการมาถ้าใครชอบหน้าหนาวนะครับก็จะเป็นประมาณช่วงธันวาถึงกุมภาพันธ์นะครับก็จะเป็นช่วงที่เป็นฤดูหนาวนะครับแล้วมันก็จะสวยงามแล้วคนก็จะเยอะมากเลยนะครับที่นี่ก็ใครที่ชอบบรรยากาศความเป็นญี่ปุ่นนะครับความเก่าแก่นะครับหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับเรื่องของความสวยงามต่างๆนะครับแล้วก็ ในเรื่องของวัฒนธรรมของที่นี่นะครับเป็นวัฒนธรรมชนบทนะครับแล้วก็จะเห็นบ้านอายุหลายร้อยปีนะครับแล้วก็วิวต่างๆนะครับสวยมากสวยมากครับ แล้วที่เห็นนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของจุดชมวิวชิโรยามะนะครับก็เป็นจุดชมวิวในมุมสูงนะครับของหมู่บ้านชิราคาวาโกะนะครับ ก็ยังไงขอทิ้งท้ายด้วยภาพสวยๆแล้วกันนะครับกับผู้ร่วมทริปนะครับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ